สวัสดีค่ะนักเรียนได้ยินเสียงสดใสของครูนะคะ วันนี้เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองอีกนะคะ เรียนให้คุ้มค่าเลยนะคะ เพราะยังไม่ได้เรียนเลยทั้งปีการศึกษาคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 คลิปนี้จะต้องสอนอย่างมากเลย เพราะว่าให้ความสำคัญกับภาษาไทย เป็นคลิปวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ไม่ผิด แต่ให้ความสำคัญ เป็นเรื่องความสำคัญของภาษาไทย อ้าว นักเรียนอาจจะบอก อ้าว ทำไมหน้าที่พลเมืองถึงมาพูดถึงภาษาไทยล่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของคนไทย ชาติไทยเราเนี่ยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดเลย แต่เราแบ่งพื้นที่ไปให้ชาติอื่นบ้าง ตามความจำเป็น ไม่งั้นเขาจะเอาไปทั้งหมด เราก็เลยแบ่งไปบ้าง เดี๋ยวไว้เรียนประวัติศาสตร์กับครูเราจะเล่าให้ฟังสนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในวิชาประวัติศาสตร์ว่าพื้นที่ของประเทศไทยเรานั้นถูกตัดแขนตัดขาตัดหัวตัดเท้าไปให้ใครบ้างนะ จะเล่าให้ฟังเป็นคลิปวิดีโอสนุกมากเด็กป.1 ชอบเรียนมากเลยนะคะ รุ่นที่แล้ว ภาษาไทยเป็นภาษาที่เป็นภาษาประจำชาติไทยเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนไทยก็ควรจะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ ไม่ควรใช้ศัพท์แสลงมากมาย ศัพท์แสลงคืออะไร พูดอะไรที่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะ ที่เขาพูดกันในอินเทอร์เน็ตหรือใน TikTok อ่ะ บางอย่างมันก็ไม่ใช่ภาษาไทยที่ถูกต้องนะคะ ความสำคัญของภาษาไทย ทำไมต้องเรียนภาษาไทยนะ ข้อแรกเลยที่ต้องรู้คือข้อที่ 1 ใช้ติดต่อสื่อสาร แน่นอนเลยพูดกับปู่ย่าตายายพูดภาษาอังกฤษ ปู่ย่าตายายคงจะไม่รู้เรื่อง ตื่นเช้ามา Hello Grandpa Hello Grandma Hello Mother Hello Father Hello Dad Hello Mom คงจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ทั้งที่เราพูดดีว่าสวัสดีพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายาย เราก็ใช้ภาษาไทยนั่นแหละนะคะ สวัสดีอยากจะสวัสดีก็สวัสดีเป็นภาษาไทย ยกมือด้วยภาษาวัจนภาษายกมือขึ้นไหว้ยิ่งน่ารักใหญ่เลยนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ นี่ไงเราจึงต้องเรียนหนังสือนะคะ เพราะภาษาไทยเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ฟังดูแล้วดูยากจังเลย เครื่องมือในการแสวงหาความรู้คืออะไร ก็แปลว่าต้องอ่านหนังสือออก อ่านออกเขียนได้นั่นเอง แล้วถ้าป.1 ไม่เรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ป.2 ก็อย่าหวังว่าจะอ่านออกเขียนได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่ 3 ก็คือช่วยสร้างความเข้าใจ บางทีนะคะ อธิบายกันด้วยวาจาอย่างเดียวเนี่ย บางครั้งก็เชื่อถือไม่ได้หมด เขาก็ต้องพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือเราให้ลงชื่อกันไว้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการมาประชุมของผู้ปกครอง การมารับเงินค่าอาหารกลางวัน การมารับเงินค่า เครื่องแบบค่าอุปกรณ์การเรียน ก็ต้องลงชื่อกันไว้ว่าผู้ปกครองมารับแล้วนะ ถ้าไม่ลงชื่อกันไว้ไม่เขียนตัวหนังสือไว้ เดี๋ยวบางคนจะบอกว่า เอ๊ะ ไปเอาหรือยังนะ ฉันลืมอะไรแบบนี้นะ แล้วคุณครูก็คงไม่มีเงินให้นะ เพราะให้ไปแล้วอย่างนี้ หรือแม้แต่ผู้ปกครองบางคนอาจจะยังไม่ได้มารับ ก็ต้องไม่มีชื่อเซ็นไว้ คุณครูก็จะได้รู้ว่าคนนี้ยังไม่ได้มารับนะ คุณครูก็จะได้ตามให้มารับได้ถูกแบบนี้เป็นต้นนะ ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองทาง นักเรียนจะเห็นในรูปนี้ว่าเขาเรียกว่าหลักศิลาจารึก มันเกิดขึ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงสมัยกรุงสุโขทัยนู่นแน่นะ ตอนนั้นครูก็ยังไม่เกิด พวกเธอก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน และจะเล่าให้ฟังในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ว่าสุโขทัยอยุธยาธนบุรีเป็นยังไง อ้าว แสดงถึงความเป็นชาติ ก็ชาติไทยเรานี่แหละ เพราะตอนนี้เราพูดถึงภาษาไทยนะ ยังไม่พูดถึงชาติอื่นนะ แล้วข้อสุดท้ายเลย ข้อนี้นักเรียนคงจะชอบมากเลย นะ ช่วยสร้างความเพลิดเพลินใจ นิทานไงคะ เพลงไงคะ กลอนไงคะ แน่นอนเลยคุณครูเชื่อว่า ยุคสมัยนี้เด็กชอบ ดูเพลงใน TikTok นะ ดูเพลงดูคนเล่าดูคนพูดกันใน TikTok เพราะฉะนั้นใน TikTok เนี่ยก็ใช้ภาษาไทยนะ แต่อาจจะเป็นภาษาที่แปลงไปมีเป็นวัยรุ่นหน่อย แล้วก็เชื่อว่าหลายคนยังชอบดูนิทานนะ นิทานเจ้าหญิง นิทานเจ้าชาย จากทีวี จากโทรศัพท์มือถือ จาก iPad iPhone อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือแม้แต่พ่อแม่เล่านิทาน หรือปู่ย่าตายายเล่านิทานให้ฟัง พอฟังแล้วก็จะเกิดความสุขนะ เพราะฉะนั้นที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือเป็นไงคะ นั่นเองมันเป็นความสำคัญของภาษาไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งภาษาไทยหากนักเรียนไม่ใช้ หากนักเรียนไม่อนุรักษ์ไว้ วันหนึ่ง มันก็คงจะหมดไป ไม่มีคนพูดภาษาไทย มีแต่คนพูดภาษาฝรั่งหรือภาษาอังกฤษ พูดกันแต่ภาษาโปรตุเกส พูดกันแต่ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาไต้หวัน ภาษาพม่า ภาษาลาว ภาษาอินโดนีเซีย อ้าว แล้วภาษาไทยก็ต้องหายไปสิคะ เพราะไม่มีคนพูดคนใช้ ก็ฝากนักเรียนไว้นะคะ ในฐานะที่ คุณครูเป็นคนไทย ไทยแท้ 100% เลยตัวดำนะคะ เป็นไทยแท้ 100% ปากห้อยอีกอย่างต่างหากนะ อยุธยาแท้เลยนะคะ เขาบอกคนอยุธยาเนี่ยทำไมปากห้อยเป็นเรื่องเล่าที่ขำๆนะ เขาบอกว่าเพราะว่าพม่ามันเผาเมืองนะ คนอยุธยาหายใจไม่ออกทางจมูกก็เลยหายใจทางปากนะคะ ก็เลยอ้าปากนานไปหน่อยปากก็เลยห้อยนะคะ นี่เป็นนิทานขำขันของคนอยุธยานะ แล้วเขาก็ถามกันอีกว่าทำไมคนอยุธยาส่วนใหญ่ถึงตัวดำ อ๋อเขาก็บอกว่าสมัยก่อนนะพม่ามันลมควันน่ะ โดนควันไฟนานเลยตัวก็เลยดำนะคะ ไม่มีน้ำอาบนะ เขาก็เล่าเป็นเรื่องขำขันกัน คุณครูเขาเล่าให้ครูฟังมา ครูก็เล่าให้เธอฟังต่อ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ มันเป็นเรื่องขำขันนะคะ หรือจะจริงก็ไม่รู้สินะ นักเรียนบางคนอาจว่าไม่ละครับ ครูหนูขาวโบ๊ะเลยนะ แต่หนูก็เป็นคนอยุธยาแน่นอนนะ เธออาจจะฟอกสบู่ดีมาก เธอก็เลยขาวนะคะ ครูพยายามฟอกมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ครูก็ไม่ขาวสักที เอาล่ะ เพราะฉะนั้นความสำคัญของภาษาไทยครูขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่ 1 ใช้ติดต่อสื่อสาร ข้อที่ 2 เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ข้อที่ 3 ช่วยสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันนะคะ ข้อที่ 4 แสดงถึงความเป็นชาตินะคะ ซึ่งก็หมายถึงชาติไทย และข้อที่ 5 ช่วยสร้างความเพลิดเพลินใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็คุณครูก็ฝากภาษาไทยไว้ในหัวใจนักเรียนด้วย ให้ดาว 5 ดวงเลยนะคะ ดวงที่ 1 ก็คืออะไร ก็คือข้อที่ 1 นะคะ นะ ใช้มี 5 ข้อก็มี 5 ดวง เพราะฉะนั้น 5 ดวงสำคัญเท่ากันหมดถึงจะสวยไม่เท่ากันก็ตาม อ้าว สำหรับคลิปนี้คุณครูก็หวังว่าต้นไม้ความสำคัญของภาษาไทยนี้จะอยู่ในใจนักเรียน และหวังว่าภาษาไทยเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วว่ามีความสำคัญอย่างไร ก็จะใช้มันให้ถูกต้องแล้วถูกวิธีถูกกาลเทศะนะคะ โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยจะทิ้งจะไม่เรียนจะไม่สนใจไม่ได้เลยนะคะ เพราะถ้าไม่สนใจวิชาภาษาไทยไม่เรียนไม่อ่านไม่เขียน บอกเลยว่าก็อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ และในอนาคตก็จะสู้เพื่อนที่ตั้งใจเรียนไม่ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ